มันเหมือนปึกซ้ำปึกซ้อนปึกซ้ำซากอะไรเงี้ยมันเป็นปึกมันเป็นปึกหลายๆชั้นไงคนเราเป็นปึกเดียวใช่ไหมแต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นปึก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 อะไรเงี้ย คืออยากเอาชนะเราอ่ะให้มันฉลาดกว่านั้นหน่อย ให้มันดูดีกว่านั้น สร้างภาพให้เป็นแถมยังทำให้ตัวเองติดลบอันนี้ขอโทษด้วยนะว่าต้องการจุดประสงค์อะไรถึงเอาฉัน กับลูกฉันไปโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย ซึ่งคุณไม่รับอนุญาตเลยแต่ผมไม่ว่าอะไรนะผมไม่ตำหนิแต่ให้สังคมดูเอง อืมให้ฟังเอาเอง อืมคือเป็นแต่ยากแค่ไปรับลูกแค่เที่ยวเป็นเรื่องเป็นเล่าเมื่อวานนี้ไม่มีดราม่าอะไรเลย เมื่อวานนี้ทุกคน happy ทุกคนดีใจเหมือนว่าไอ้ตาตัวเขียวพอมาพอมาเจอพ่อมากินข้าวเป่าเค้กไม่มีดราม่าไม่มีดราม่าดราหมกอะไรแต่มันมีดราม่าเพราะอะไรเพราะคุณเอากล้องวงจรปิดมาฉายคุณโดนประเทศไทยด่าทั้งประเทศ แล้วคุณหาว่าคิดว่าคุณบอกว่าฉันหาเรื่องคุณบอก หยุด อยู่การทำแบบนี้ใครฟังถ้าเขามีถ้าเขามีความรู้มีการศึกษาฟังเขาจะเข้าใจมีแต่พวกพวกที่แบบว่าปิดหูปิดตาฟังเขาน่ะถึงจะไม่รับฟัง อืม นอกจากคุณจะปิดหูปิดตาไม่คุณจะไม่รับฟังสิ่งที่มันพูดแต่ผมจะบอกว่าผมไม่ได้หมายถึงว่าใครดีไม่ดีแต่ผมพูดว่าเหตุการณ์เป็นแบบนี้ เออ แล้วเอากล้องวงจรมา โพสหน่อยต้องการบอกคนเหรอว่าฉันไม่เคยกีดกันเหมือนที่พ่อเขาสื่อสารออกไปนะ บอกฉันบอตอบขอความฉันโทรไปกับอะไรติดต่อไปให้ฉันติดต่อผ่านศาลพระภูมิเหรอ ไปเคาะบ้านการที่จะไปบ้านคนฉันต้องมีการ booking ว่าจะเข้าไปนะ แต่ว่านี่นะแจ้งฉันไปกดกิ่งมารับลูกจ้าเอาไม่ได้บอกสมมติบอกล่วงหน้าผมไม่ได้บอกล่วงหน้าเขาก็จะมาป้าให้ผมอีก ถูกไหม คือฉันไม่ได้พูดมาเลยพวกเธอเลยพวกเธอจะมีความสุขพวกเธอจะบ้างมีสีสุขฉันยินดีด้วยเพราะลูกฉันอยู่กับเธอแต่เวลาฉันเจอลูกน่ะ ตั้งสติหน่อยเจ้าสร้างไข่เรื่องอย่างนี้เราก็สร้างไปแต่ว่าพ่อมีลูกเราวางลงวางเรื่องการสั่งลงก่อนเรื่องลูกต่างหาก แต่อันนี้มันแยกไม่ออกระหว่างลูกกับการสั่งการมาเลยเอามาผสมกันคนที่รับผลนี้ก็คือใครก็คือลูกแมนบองเออคำว่าเรื่องลูกนี่ แยกออกสิเจ้าสร้างไข่สร้างไข่ขึ้นจังอ่าไข่อ่าลิสอ่าไข่สร้างไข่ขึ้นจัง ทองคำอ่าสร้างขึ้นจังทองคำก็ยังอะไรอยู่ในของน้ำน่ะเป็นก้อนเป็นก้อน คอยกับบริวารเพราะว่ากับบริสนใจอยู่แล้วเพราะว่ามุจาบริประโยชน์ต่อชีวิตคอยอยู่แล้ว แต่ประโยชน์คอยคือลูกคอย ผลอ่าผลที่คอยมีความรู้สึกมีผลตอบรับคือลูกกับพ่อเท่านั้นพวกคุณจะเป็นเรื่องของพวกคุณไม่ใช่เรื่องของฉัน นะครับอันนี้พูดให้ฟังเพราะอะไรไม่เคยพูดนะเรื่องนี้ ผมไม่เคยพูดเรื่องนี้นะว่าเขาบล็อกผมกันหมด ผมไม่เคยพูดนะแต่ทำไมผมถึงพูดเพราะว่าอะไร เมื่อวานนี้เอาคลิปกล้องเอาคลิปกล้องเอาคลิปกล้องวงจรมาเปิดเมื่อเช้าสิ แล้วครอบครัวเขาก็พากันแชร์ประมาณว่าไหนล่ะ มึงบอกว่ากูปิดอ่ากูกีดกันมึงเหรอกูก็จะโพสต์โพสต์ขายขำตัวเองค่ะ อ่าเรียกโพสต์ขายขำตัวเองก่อนนะครับคุณต้องตั้งสติก่อนไม่งั้นพวกคุณจะเป็นบ้ากันจริงหมดทุกทั้งบ้านเขาบอกได้เลย จริงๆถ้าคุณเป็นอย่างนี้คุณจะบ้าจริงๆในอนาคตคุณจะเป็นบ้าแบบทักษณะเลยคุณจะไม่มีสติสตังในการใช้ชีวิตเลยแล้วคุณจะเอาแต่ความโกรธนำความแค้นนำคุณเอาแต่ความที่มันไม่ใช่มีความสุขนำทุกอย่าง เพราะตอนนี้ฉันกับคุณไม่มีอะไรโกรธกันแล้วนะไม่มีอะไรปะทะต่อกันแล้วนะ เออแต่สิ่งที่ปะทะคือเรื่องลูกเรื่องเต้า แล้ววันนี้ เราไม่ได้พูดถึงอะไรแต่ว่าเหตุการณ์ที่มันเอากล้องจอเปิดจึงต้องพูดวันนี้เอ้าเรื่องบล็อกก็บอกกันฟังดิเอ้าก็ต้องบอกสิเดี๋ยวหาว่าฉันใส่ร้ายอีกพวกเธอบล็อกฉันจะดูไหมล่ะฉันมีหลักฐาน ทุกอย่างที่ฉันพูดออกมามันมีหลักฐานมี เป็นทุกอย่างที่มันพูดมันต้องมีความจริงถึงจะกล้าพูดในเมื่อถ้าเราพูดไปแล้วมันไม่ใช่จริงมันก็จะโดนคนยำ ยำแบบยำเลยล่ะ อืม นะครับส่วนเรื่องที่ทางทางยโสธรอันนั้นให้เรื่องกฎหมายเป็นคนจัดการศาลท่านจัดการผมไม่พูดอีกแล้วให้ให้ศาลท่านจัดการใครอยากอยู่ก็อยู่ไปแต่ถึงเวลาศาลท่านก็จะสั่งบายเซโลงังสโยนาระอะไรเงี้ยความจริงความจริงถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ได้บล็อกคุณเปิดเผยมาสิแต่อันนี้คุณบล็อกฉันแคปหมดแล้วคุณส่งความหมายว่าอะไรนะนี่นู่น ถ้าฉันไม่ติดต่อผ่านป้าเขาฉันจะติดต่อผ่านใครเพราะแม่เขาไปทำงานแต่คนที่เลี้ยงประจำบล็อกฉันจะให้ฉันทำอย่างไรกับเรื่องนี้จะให้กระผมทำอย่างไรกับเรื่องนี้ มีหนำซ้ำไปแชร์คลิปวิดีโอที่กล้องวงจร เป็นสิทธิส่วนบุคคลตามกฎหมายและเห็นรถของเราที่เราไปจอดปุ๊บมีคำพูดคำอะไร ต่อให้เอามาสิบกล้องวงจรเขาฉันก็ไม่ย่าน เหตุผลอย่างฉันต้องไม่ย่านกล้องวงจร บางทีมันก็ตลกเนาะ บางทีมันก็ตลกมันตลกอยู่ไม่ใช่ตลกไม่ใช่บางทีหรอกมันตลกทุกที ไม่เคยกีดกันก็ไม่ว่าก็ไม่บอกข่อยว่าได้บอกว่าเจ้ากีดกันอย่างนี้แต่ข่อยแค่บอกว่า เจ้าบอกข่อย เจ้าว่าอ่านความข่อยแถมพี่เลี้ยงเขาติดต่อไปไหนเพิ่นมาช่องทางเพิ่นมีปัญหาเขาเพิ่นเขาโทรศัพท์เพิ่นมาอะไรอันนั้นนี้ ทุกคนมีปัญหาหมดเลยติดต่อได้มีปัญหาเมื่อ ให้ฉันโทรไปทางกับสารภูมิหน้าบ้านพี่บ้านเจ้าที่จ้าจะไปรับลูกสิบอกมันก็ไม่ใช่ มันก็ต้องติดต่อผ่านพี่เลี้ยง อืมแม้กระทั่ง แม้กระทั่งอ่า พ่อครัวประจำบ้านคุณก็ยังคอมเมนต์ด่าฉันอยู่ฉันก็ไม่ว่าอะไรฉันก็ไม่ถือโคตรกดเชียร์เพราะลูกฉันอยู่ตรงนั้น ถ้าคนฟังไม่มีสติฟังแล้วคิดตามว่าอันนี้ไม่ใช่เรื่องกีดกันใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่เรื่องแบบกวนแบบพระบาทฟาดพระโอษฐ์ใช่ไหม คือมันเป็นเรื่องปกติของคนทำกันใช่ไหม ถูกไหมเขาโทรมาขอความร่วมมืออะไรผมทำให้หมดทุกอย่าง นั่นนี่นู่นนู่นนี่นั่น ขอเงินค่าต่อค่าเทอมค่าเนี่ยนะผมไม่มีปัญหาอะไรผมไม่เคยว่าผมไม่จ่าย ก็จ่ายตามตลอดแต่ว่าทำไม ถึงเอาเรื่องนี้มาเป็นมาเป็นแบบว่ามาเป็นข้อแม้เป็นอะไรนี่ ใครเอาพี่น้องนี่แหละนี่แหละคือสาเหตุจากกล้องวงจรที่เอามาโพสต์นี่คือ feedback จากกล้องวงจรเขาเลยตามจริงไม่เคยพูดนะว่าเขาบล็อกหรือเขาอะไรผมผมไม่เคยจะพูดแต่ทำไมผมถึงพูดหนึ่ง เพราะมันมีประเด็นไงเอ้า ผู้ใหญ่ฟินแลนด์โกหกนี่หว่าไหนบอกว่าไปรับลูกยากก็นี่แหละพอจะให้พูดแล้วพอมันมีคลิปนี้ฉันก็ต้องพูด ข่อยบอกเคยบอกเดี๋ยวเอาข่อยเคยบอกบอกผมเคยพูดไปว่าพวกเขาบล็อกผมผมเคยพูดไหมไม่เคยพูด ไม่เคยพูดมีแต่ว่าพูดเรื่องตัวเองครับอ่าเรื่องที่เรื่องทางก็พูดไปตามจบไปแล้วแต่ว่าถ้าพูดเรื่องว่าบล็อกอะไรไม่เคยพูดแต่วันนี้ทุกคนจะได้เห็นของจริงนี่แหละคือของจริงถ้าอยากรู้อยู่ในนี้หมด อยู่ในนี้หมดทางข้อความที่เขาเรียงความมาไว้ให้ เราไป โทรผ่านพี่เลี้ยงตลก พี่เลี้ยงเป็นใคร แต่ว่าเราดีเนี่ยอันข่อยแอบเราดีข่อยย่องแล้วเราดีเราต้องข่อยมวนแล้วเราแยกแยกออกระวังผู้ใหญ่ผิดกันครับเด็กหน่อยแล้วก็สิถ้ามีเด็กมากเราก็สิแยกต่างหากแต่ถ้าผู้ใหญ่เราสุดผิดกันไปตอนเด็กหน่อยต้อง ได้ ความปกติว่าเดี๋ยวเอาความอคติมานำถ้าอคตินำคุณจะเป็นบ้าจริงในอนาคตคุณจะเป็นแบบสีมาโพต้อนรับคนเลยเลย เพราะคุณมีความโกรธความแค้นครอบงำในสมองคุณตลอดเวลา อันนี้จะบอกไว้ก่อน ครับข่อยนี่เพียงข่อยไปปางสิเนี่ยข่อยเป็นคนใจดีตลอดไม่เคยคิดแค้นอาฆาตใคร เจ้าบอกข่อย เจ้าว่าอ่านความข่อยแถมพี่เลี้ยงเขาติดต่อไปไหนเพิ่นมาช่องทางเพิ่นมีปัญหาเขาเพิ่นเขาโทรศัพท์เพิ่นมาอะไรอันนี้ ทุกคนมีปัญหาหมดเลยติดต่อได้มีปัญหาเมื่อ ให้ฉันโทรไปทางกับสารภูมิหน้าบ้านที่บ้านเจ้าที่จ้าจะไปรับลูกสิบอกมันก็ไม่ใช่ มันก็ต้องติดต่อผ่านพี่เลี้ยง อืมแม้กระทั่ง แม้กระทั่งอ่า พ่อครัวประจำบ้านคุณก็ยังคอมเมนต์ด่าฉันอยู่ฉันก็ไม่ว่าอะไรฉันก็ไม่ถือโคตรกดเชียร์เพราะลูกฉันอยู่ตรงนั้น ถ้าคนฟังไม่มีสติฟังแล้วคิดตามว่าอันนี้ไม่ใช่เรื่องกีดกันใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่เรื่องแบบกวนแบบพระบาทฟาดพระโอษฐ์ใช่ไหม คือมันเป็นเรื่องปกติของคนทำกันใช่ไหม ถูกไหมเขาโทรมาขอความร่วมมืออะไรผมทำให้หมดทุกอย่าง นั่นนี่นู่นนู่นนี่นั่น ขอเงินค่าต่อค่าเทอมค่าเนี่ยนะผมไม่มีปัญหาอะไรผมไม่เคยว่าผมไม่จ่าย ก็จ่ายตามตลอดแต่ว่าทำไม ถึงเอาเรื่องนี้มาเป็นมาเป็นแบบว่ามาเป็นข้อแม้มาเป็นอะไรนี่ ใครเอาพี่น้องนี่แหละนี่แหละคือสาเหตุจากกล้องวงจรที่เอามาโพสต์นี่คือ feedback จากกล้องวงจรฉันเลยตามจริงไม่เคยพูดนะว่าเขาบล็อกหรือเขาอะไรผมผมไม่เคยจะพูดแต่ทำไมผมถึงพูดหนึ่ง เพราะมันมีประเด็นไงเอ้า ผู้ใหญ่ฟินแลนด์โกหกนี่หว่าไหนบอกว่าไปรับลูกยากก็นี่แหละพอจะให้พูดแล้วพอมันมีคลิปนี้ฉันก็ต้องพูด ข่อยว่าได้บอกว่าเจ้ากีดกันอย่างนี้แต่ข่อย